Today is คุณชายอานนท์ไฮโซหนุ่มหล่อจะพามาส่งคฤหาสน์หลังละพันล้าน ที่เป็นมูลของท่านพ่อ มีชื่อว่า เอกวัฒน์พิพัฒนพล โคจรศรีสมุทรสุดสาคร มหาศาล เอกสิริยานยนต์เซอร์วิส เกียรติศักดิ์ขจรขจาย อภิมหิมามหาเศรษฐี ที่มอบไว้ให้ซุกหัวนอนคฤหาสน์หลังนี้เป็นสไตล์อินดี้ ที่วิศวกะได้กะและออกแบบเอาเอง กกเสาต้นนี้ ออกแบบมาจากปูน 10% ทองคำ 90% แต่ผสมออกมาเป็นสีปูน เพราะว่าการขี้โจรมาลัก ทางเข้าก็จะแลกด้วยปูน สั่งทำจากสวิตเป็นมิตรกับธรรมชาติ ในทุกๆวันจะมีไก่น้อยไก่ใหญ่มาขี้เป็นประจำ นี่คือบันไดที่ทำจากบักเล็บแมว 500 ปีทำมาพิเศษ 3 ขั้นสำหรับคนข้อเข่าไม่ดี เนื้อบันไดนะ 8 นิ้ว เพื่อป้องกันการมือล้มได้ดี พอขึ้นเฮือนมา ก็เจอแป้นไม้ปูกันลาบซาบ เป็นพันไม้หายากในป่าลึก ใช้เวลาเดินเท้าเปล่าถึง 3 ปี ตอนนี้ยังหาทางกลับยังไม่ได้ เป็นพื้นไม้ที่ดีที่สุด ให้ความรู้สึกแบบเย็นวิววิว แบบเย็นจะเยือก มีปล่องระบายอากาศ พื้นไม่หยาเท้า เป็นไม้ดักฝุ่นอย่างดี ถู4 ปีครั้งก็พอ เรียบเนียน เสี้ยนไม่ตำดาก confirm มีระเบียงไว้นั่งกินลม หรือกินโอวัลติน กาแฟ หรือขนมอะไรก็กินไปโลด พอพิงแล้วจะรู้สึกปลอดภัย เพราะมีระบบป้องกันการหงายหลัง มีวิวสวยกับป่ากล้วยที่ด่างบ้างไม่ด่างบ้าง ตอนฝนตกก็เบิดกังวลว่าหลังคาจะหัวฝนสย่อใส่ เพราะเราได้ทำการอุดห้อยหัวไว้หมดแล้ว เพราะเรามีระบบส่งน้ำอัตโนมัติเป็นคู่ บรรจุน้ำได้ 8,000 ลิตร ตอนพายุมาสังกะสีก็ไม่พึ่งออก เพราะมีน็อตยึดแค่ตัวเดียว มีฮังลินที่สั่งทำจากฝรั่งเศส ระบบน้ำไหลเร็วแรงพร้อมอาบ ส่วนไม้แอมนั้นเป็นไม้ที่ยึดติดแนวแน่น โดยเฉพาะกับโก้กับขี้เกียจซ่อมมากอบมางอยทำตาเหลือมเมื่อเมื่อใส่ ใต้ตารางนี้ยังมีอูที่ทำจากผ้าไหมอิตาลี ผูกด้วยสายพานเจ้าของโรงสีที่รวยที่สุดในย่านนี้ แถมเป็นที่พักผ่อนหย่อนตูดได้สบายๆ พื้นใต้ดินนี้ปูด้วยดินเย็น ชอบมีม้าอีด่างมานอนโต้ลมอยู่ตรงนี้เป็นประจำ และยังมีแม่บ้านมากวาดทุก2 ชั่วโมง เห็นแล้วแปนเออเติด และมีรั้วที่ล้อมรอบทำมาจากวัสดุมิดแอนสไตล์มินิมอลรั้วสูงที่โจรข้ามไม่ได้แน่นอน บริเวณบ้านเรายังปลูกผักสวนไข่ไว้กินเอง แต่ต้องร้อยมาเก็บ ถึงจะหวานกรอบอร่อย และปลอดสารพิษ และนี่คือ
บ้านมันแม่นคฤหาสน์ที่ว่าเพ้อฝันเพ้อเจออีหยังเพิ่นคิดว่าเพิ่นเป็นผู้ชายไฮโซติล่ะเนาะสิบอกให้ตันให้ออกเหลือแต่โซ่โอ้ยน้ำก็บ่อาบขี้ไคลก็บ่หลอน คักแห้งหาเอฟแต่เสือแพงๆ ไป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 หาเฮ็ดเวียก
ท่านพ่อลูกบอกแล้วอย่าพูดภาษาอีสานกับลูก
เว้าอีสานน่ะสิเป็นหยังพอเป็นคนอีสานเนาะเว้ากินกินไปไปนี่ล่ะศรีสะเกษกันเองบ่ต้องเกรงใจกัน มึงอ่ะก็เว้าอีสานคือพอ
ท่านพ่อหรือว่าพ่อหรอก ลูกเจ็บกกลิ้น
ป๊าดเจ็บกกลิ้น มื้อเช้ายังปั่นข้าวเหนียวจำแจวเบเบอยู่เช้าเพ้อฝัน แล้วตามพอไปเฮ็ดเวียก
ผมไม่ทำ ท่านพ่อผมไม่ทำ ท่านพ่อก็ไปจ้างแม่บ้านมาทำเองนี่ล่ะ
ขันว่ามาสิยกมรดกทั้งเบิด ให้หน้าตากายกบ้านยกรถ รถจักรยานรถไถ ยกเป็ดยกไก่ให้มาอีด่างเบิดเลย
ท่านพ่อไม่ได้นะ เดี๋ยวค่อยมาอีดาวไม่ได้นะ ผมเป็นลูกผมจะได้มูลคนเดียว โอ้ยท่านพ่อผมจะเอา